สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจนุชมหาชัยเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนุชจะมาพูดถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ นุชว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหาแบบนุชนะคะ ปัญหาของนุชก็คือก้างปลาติดคอจ้าเพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ ก้างปลาติดคอนะคะของนุชนะคะ บอกเลยว่าเป็นก้างปลาของปลาดุกไอ้ครีบบนนะคะ นั่นแหละ เราก็เป็นคนชอบดุลครีบตรงนั้นซะด้วยนะคะ ก็ปรากฏว่าติดคอจ้า ติดคอจ้า แล้วคือวันอาทิตย์เราซื้อปลาดุกมา แล้วเราก็เป็นคนชึบมันเองนะคะ นั่นแหละ เราก็ไม่รู้ว่าแม่งเพราะว่าเราทำเองหรือเปล่า เอ้ย กรรมตามสนอง กรรมตามทันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็ปรากฏว่า
วันอังคารค่ะ
พ่อก็เอาปลาดุกตัวนั้นนะคะ มาทำกับข้าวให้เรากินนะคะ ก็คือเป็นปลาดุกผัดกะเพราใส่กระชายเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน เราก็กินมื้อเย็น มื้อกลางวัน อ่ะ มื้อกลางวัน เราก็คือกินใกล้หมดแล้วนะเธอ แล้วมันก็ติดคอ ฉันก็ทุกทีอ่ะ คือถ้า ถ้าก้างปลาติดคออ่ะ ประมาณครึ่งวันหรือวันหนึ่งมันก็จะหลุดหายไปใช่ป่ะ เออ นั่นแหละ ฉันก็เลย เออ คงไม่เป็นไรหรอก อ่ะ ก็ดื่มน้ำตามก็แล้ว กลั้วคอก็แล้วนะคะ แล้วก็แปรงฟัน เอาแปรงสีฟันแบบล้วงลึกๆให้อ้วกอะไรก็นั่นแหละ อ้วกจนแบบว่าน้ำย่อยออกมาก็มีเป็นอาหารที่กินเข้าไปออกมาก็มี แต่มันไม่ออกไว้เธอ อ่ะ ฉันก็เอาแหละ ก็เอาไงวะ ก็เฮ้ยเดี๋ยวรอพรุ่งนี้วันหนึ่งแล้วกัน
เมื่อวานก็วันพุธเนาะ
นั่นแหละ ก็เลยลองดูอ่ะ บอกเฮ้ยเธอเอาไงดีอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว แฟนก็บอกว่าก้างปลาติดคออ่ะมันเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราบอกไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยดูใน search หาใน Google นะคะ ก็ปรากฏว่าก้างปลาติดคอนะคะ ถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะ ใครที่ทำประกันอุบัติเหตุไว้นะคะ สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะคะ ย้ำว่าก้างปลาติดคอถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะ สามารถใช้สิทธิ์เบิก แล้วก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ คราวนี้แฟนก็เลย อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยว
วันพุธตอนเย็น
ไปโรงพยาบาลกันนะคะ ก็เลยได้ ตอนแรกฉันคิด โอ้ก้างปลาติดคอ ฉันจะไปที่ไหนดี อ่ะ อย่างแรกบ้านฉันใกล้อนามัย อาจจะไปที่อนามัย อาจจะโทรสอบถามก่อนว่า ก้างปลาติดคอ ที่อนามัยสามารถช่วยเหลือได้ไหม แต่ถ้าไม่ได้ก็คือ อ่ะ อย่างแรกนะคะ อนามัย อย่างที่สอง โรงพยาบาลแน่นอนค่ะ โรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชนได้หมดค่ะ เสียเงินถ้าเราไม่มีประกันนะคะ ไม่ประกันอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็อย่างที่สี่ก็คือไปพวกคลินิกนะคะ หูคอจมูกปากนั่นแหละ หูคอจมูกปากนั่นแหละ อันนั้นเขาจะช่วยได้นะคะ อืม คราวนี้แฟนก็ดู เอ้ย มันเป็นอุบัติเหตุ เราก็ search ใน Google อ้าว มันเป็นอุบัติเหตุ แฟนก็ดูว่าที่เขาทำประกันให้เรา คือปีที่แล้วอ่ะ แฟนเขาทำประกันอุบัติเหตุให้เราปีละเสียปีละแปดร้อยบาท ถือว่าถูกมากนะ ปีละแปดร้อยบาท เรามองว่า เฮ้ย เราไม่ค่อยเป็นไรอ่ะ ไม่ต้องทำหรอก เสียดายเงินอะไรอย่างเงี้ย ทำไปเถอะอะไรเงี้ย อ่ะ อ่ะ ทำทำ ปรากฏว่าได้ใช้เลยค่ะ ได้ใช้จริงๆนะ <laughs> ได้ใช้จริงๆ อ่ะ ก็เลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็เลยเมื่อวานตอนเย็นนะคะ แฟนเลิกงานห้าโมงถึงบ้านวันห้าโมงครึ่ง ก็ประมาณเกือบหกโมงก็คือไปโรงพยาบาลกัน ก็ไปเช็คสิทธิ์ตรงหน้าประชาสัมพันธ์ว่า เออเราสามารถใช้ประกันบริษัทนี้ เคลมได้ไหม สำหรับก้างปลาติดคอเขาก็เช็คสิทธิ์ให้ตึ๊ดตึ๊ด ปรากฏว่าสามารถใช้ได้นะคะ ก็เลยใช้นะคะ ก็ไม่นานมากเพราะว่านุชก็คือไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ก็เลย search ดูใน YouTube วิธีการทำมีอยู่คลิปเดียวแหละวิธีการเอาก้างปลาออกจากคอเราก็มีสองคลิป มีคลิปนึงเป็นของเด็กนะคะ เด็กแล้วก็อีกคลิปนึงเป็นของผู้ใหญ่แต่น่าจะเป็น คนไทยนี่แหละเออคนไทยนี่แหละอ่ะมีแค่สองคลิปให้ดูฉันก็ดู เฮ้ยอย่างนี้เหรอเออมันก็แป๊บเดียวนี่นานไม่นานอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่น่ากลัวมากนั่นแหละอ่ะ ก็โอเคก็ไปถึงโรงพยาบาลก็เช็คสิทธิ์นิดนึงตึ๊ด พยาบาลก็ทำอะไรเสร็จอ่ะขึ้นไปชั้นสองอ่ะอันนี้นุชไปโรงพยาบาลเอกชัยนะคะไปโรงพยาบาลเอกชัยนะคะก็ไป ดีที่หมอยังไม่กลับบ้านนะคะก็เลยโชคดีอ่ะได้เจอหมอหมอบอกว่า ทำไมเพิ่งมา ติดคอตั้งแต่เมื่อวานทำไมเมื่อวานไม่มาก็ทุกทีมันติดคอแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็ออกอะค่ะแหละเงี้ยก็เลยแบบไม่อะไรก็เลยเฮ้ยแต่วันเนี้ยสองวันแล้วก็รอมันก็ไม่หายสักทีก็เลยมาบอกแล้วมันไม่เจ็บเลยไง เจ็บค่ะแต่ก็คิดแค่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็หลุดเพราะที่มันก็คือเคยก้างปลาติดคอไงเออ เราก็เลยดื้อก็บอกหมอไป เขาถามเจ็บตรงไหนบอกว่าน่าจะอยู่ฝั่งขวานะคะเพราะว่าเนี่ยคือน้ำลายไปมันก็เจ็บเจ็บทิ่มๆอยู่อ่ะ หมอก็ให้อ้าปากนะคะอ้าปากแล้วก็ส่องดูอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรง อยู่ตรง ด้านขวาใกล้ๆกระเดือกอ่ะหมอก็ว่าอ่ะเดี๋ยวต้องช่วยดึงลิ้นให้หมอนะเพราะว่าเดี๋ยวหมอต้องใช้สองมืออ่ะโอเค แล้ว พี่พยาบาลค่ะ ส่งที่ขี้ฝั่งผิดค่ะแล้วฉันก็ต้องจะอ้วกค่ะ นานไงหมอก็ต้องแบบมาใหม่ใช่ไหมหมอหมอก็บอกพยาบาลนะว่าให้ส่งลักษณะนี้ด้านนี้ทางนี้นะอ่ะพอถึงเวลาจริงๆ พยาบาลส่งผิดค่ะหมอต้องมาจับเองอะไรอย่างนี้ฉันก็อืมแล้วคือ มันจะมีที่อันนึงอ่ะที่ที่เหมือนเป็นกระจกส่องป่ะหมอเขาจะเอาไปอังๆให้มันอุ่นๆนิดนึงเหมือนฆ่าเชื้อแหละนั่นแหละ แล้วเขาก็กดลิ้นเรานะคะแล้วก็เอาที่คีบอันนึงคลีบออกมาเขาบอกนี่ไงนี่ไงออกแล้วมันจะไม่ออกได้ไงก็มันฝังอยู่นะคะก็คือมันขวางมันทิ่ม ทิ่มอยู่อะไรเงี้ยบอกไม่น่าล่ะกลัวคอก็แล้วทำอะไรก็คือทำตามวิธีใน Google หมดแล้วนะคะว่าถ้าก้างปลาติดคอต้องทำยังไงเราก็คือทำหมดแล้วมันไม่ออกจริงๆเออลืมบอกไปแล้วเย็นวันนั้นวัน
วันอังคาร
ฉันก็ไปซื้อส้มตำนะคะกินข้าวเหนียวเพื่ออะไรกินคำใหญ่ๆกินข้าวเหนียวเพื่อจะให้มันดันก้างลงไปค่ะแต่มันก็คือไม่ดันแล้วที่สำคัญคือฉันไม่อ่านมาก็ คือถ้าก้างปลามันขูดอะไรพนงผนังคออะไรอย่างนี้เป็นแผลอะไรนู่นเนี่ยเดี๋ยวเกิดเน่าอะไรอย่างนี้แล้วก็บางแล้วก็ล่าสุดวันนั้นลูกเขาบอกเฮ้ยนุชระวังนะเผื่อมันลงไปไส้แล้วแบบมันไปทิ่มไส้ทะลุไส้เน่าต้องผ่าตัดนะเพื่อนพี่คนรู้จักเขาผ่าตัดไส้อ้าวกูก็กลัวไปอีกอะไรอย่างนี้กูก็ก็เคยกลืนไปมันก็ปกติก็ไม่มีอะไรใช่ปะอ่ะ ประมาณนั้นนะคะก็เบ็ดเสร็จแล้วนะคะก็ ไม่เสียอะไรสักบาทนะคะก็เป็นประกันนะคะ อันนี้คือค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็บริษัทนะคะอันนี้คือบริษัทไทยไพบูลย์ประกันภัยนะคะอันนี้แฟนทำให้นะคะเสียปีละแปดร้อยอ่ะเพิ่งจะทำปีแรกนี่แหละแล้วคือได้ใช้เลยทุกทีไม่เคยไม่เคยทำประกันอุบัติเหตุเลย ปีนี้ทำไปได้ใช้แล้วค่ะได้ใช้แล้วนะคะก็เบ็ดเสร็จแล้วนะคะประกันจ่ายให้ประมาณ สามพันห้าร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะแล้วก็ได้ยาฆ่าเชื้อมากินก่อนอาหารวันละสองเม็ด วันละสี่เม็ดก็คือเช้าสองเย็นสองนะคะก่อนอาหารยี่สิบนาทีค่ะเป็นการฆ่าเชื้อค่ะอันนี้ก็คือจะมาบอกว่าใครที่กินปลานะคะแล้วก้างปลาติดคอนะคะสามารถใช้ประกันอุบัติเหตุได้นะคะเช็คสิทธิ์ได้ค่ะไปที่โรงพยาบาลยื่นบัตรประชาชนให้เขานะคะแล้วก็บอกชื่อบริษัทประกันอุบัติเหตุของเรานะคะโรงพยาบาลก็จะเช็คสิทธิ์ให้หรือจะเช็คสิทธิ์ใน Google นะคะในแอปอะไรก็ได้นะคะนั่นแหละเช็คดูเอาว่าโรงพยาบาลไหน โคกับเขาบ้างนะคะประมาณนั้น ก็ นั่นแหละมาบอกประมาณแค่นี้แหละว่าสามารถ ใช้ประกันอุบัติเหตุได้นะคะก้างปลาติดคอถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะใช้ประกันอุบัติเหตุได้นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะทำประกันอุบัติเหตุนะคะ รายปีที่ไม่ได้แบบแพงแพงมากนะคะอันนี้นุชแฟนนุชเสียให้ปีละแปดร้อยบาทก็ไปหาทำนะคะอันนี้คือแฟนนุชทำให้แล้วก็จะบอกว่านุชไม่ได้อะไรนะจากการทำคลิปนี้นะคะนุชแค่ออกมาพูดให้เข้าใจว่าการที่ก้างปลาติดคอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะเพราะว่าบางคนคิดว่ากินข้าวเข้าไปอะไรเข้าไป มันจะลงมันไม่ลงนะคะบอกเลยนะคะว่าก้างปลาดุกมันมีความเหนียวนะคะมันฝังได้นะคะนั่นแหละมาบอกแค่นี้แหละค่ะปลาบางอย่างก้างมันนิ่ม กินข้าวเข้าไปกลืนน้ำอึกใหญ่ๆมันก็ลงอ่ะใช่แต่ปลาบางชนิดมันไม่ใช่นะคะก็ใครที่เวลากินปลานะคะแนะนำว่า ดูดีๆนิดนึงนะคะก็ระวังจะเป็นแบบนุชนะคะนั่นแหละ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าใครชอบก็กดหัวใจให้นะคะกดแชร์ให้ด้วยไม่ใช่ค่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดหัวใจกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มาจนจบเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ตัดลงให้แล้วก็ เอาก้างปลาให้ดูด้วยนะคะพี่พยาบาลบอกว่า น้องจะเอาไปให้แฟนดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าให้แฟนดูก็เอาไปให้แฟนดูได้นะแต่ถ้าไม่เอาเดี๋ยวพี่ทิ้งขยะให้นุชก็เลยว่านุชขอละกันค่ะเดี๋ยวนุชจะเอาไปให้แฟนดูฉันก็เลยอ่ะงั้นก็เอามาทำคลิปเลยละกันนะคะก็ยาวนิดนึงนะคลิปไม่ใช่คลิปอย่างเดียวนะก้างปลายาวด้วย <laughs> คือที่คอมันก็เจ็บอะคือน้ำลายมันก็เจ็บเจ็บเจ็บแล้วคราวเนี้ยเราก็กลัวที่แบบมันจะเป็นหนองที่คอแล้วก็การที่ก้างปลาฝังนานๆนะคะ ไอ้เนื้อของเราตรงนั้นอะมันอาจจะแปลสภาพกลายเป็นเนื้อไม่ดีได้ก็คือเนื้อร้ายนั่นเองนะคะอย่าปล่อยไว้นานนะคะ อ่าไปถามอนามัยนะคะ ประกันสังคมนะคะบัตรสามสิบบาทอะไรพวกนี้นะคะไปถามนะคะแล้วก็คลินิกหูคอจมูกปากนะคะพวกนี้ช่วยเราได้นะคะนั่นแหละให้เขาไปคีบออกนะคะหรือจะไปโรงพยาบาลรัฐก็ได้นะคะแต่ก็ใช้เวลานานนิดนึงนะกว่าจะได้คิวนะคะหรือถ้าใครมีประกันอุบัติเหตุนะคะก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอ้ออีกอย่างหนึ่งที่หนูจะบอกนะคะ ถ้า หมอ ส่องไปแล้วไม่เจอก้างปลานะคะ อันนี้จะใช้สิทธิ์ประกันอุบัติเหตุไม่ได้เลยนะคะเพราะเราต้องจ่ายเงินเองนะคะเพราะว่ามันหาชิ้นส่วนไม่ได้นะคะไม่ได้ ก็คือจ่ายเองนะคะแต่โชคดีคือ เจอจริงๆนะคะเป็นหลักฐานก้างปลาคือเป็นหลักฐานว่าอีนี่กินปลาไปแล้วก้างปลาติดคอเป็นอุบัติเหตุจริงๆมีหลักฐานนะคะแต่ถ้าเรากินไปแล้วเผอิญวันนั้นไปหาหมอแล้วปลามันหลุดไปแล้วเราไม่รู้แต่มันรู้สึกเจ็บแล้วไปง้างปากแล้วไม่เจอก้างปลา อันนี้คือหมดสิทธิ์เบิกไม่ได้นะคะใช้ประกันอุบัติเหตุไม่ได้นะคะยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ละจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะทำคลิปให้คือตอนเนี้ยคลิปในโทรศัพท์เยอะมากแต่ก็ไม่มีเวลาตัดขี้เกียจตัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีคลิปมันยาวไงฉันก็เออฉันต้องมาแบบไล่คลิปไล่คลิปอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเป็นคลิปที่สำคัญก็เลยอ่ะมาพูดให้ทุกคนได้รู้กันนะคะเพราะว่านุชไปอ่านใน YouTube มาบางคนที่แบบก้างปลาติดคอไปคอมเมนต์ แล้วไปทำโรงพยาบาลไหนเสียกี่บาทนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย นุชว่า ถ้าไม่ใช่ประกันอุบัติเหตุ น่าจะไม่แพงป้านุชก็ไม่แน่ใจเพราะว่าพอเป็นอุบัติเหตุปุ๊บโรงพยาบาลมันสามารถเบิกได้เยอะไงอันนี้เราไม่รู้นะอันนี้คือความคิดส่วนตัวเราอาจจะคิดไม่ดีก็ได้ อาจจะแบบว่าเบิกได้เยอะอะไรเงี้ยแต่นุชก็ไม่เคยใช้นะที่แบบว่า ไปโรงพยาบาลเพื่อเอาก้างปลาออกโดยเสียเงินเอง อันนี้นุชไม่รู้ว่ามันจะประมาณกี่บาทนะคะ นุชก็ไม่เคยถามเหมือนกัน หรือว่าถ้าใครอยากรู้ก็ไปสอบถามที่โรงพยาบาลได้ว่าก้างปลาติดคอถ้าเอาออกเนี่ย ค่าใช้จ่ายจะกี่บาท นุชว่าโรงพยาบาลเขาบอกแน่นอนค่ะ นั่นแหละก็ลองไปดูนะคะ อนามัยนุชก็เลยไม่ได้โทรถามว่าเขาสามารถช่วยได้ไหม นุชว่าน่าจะช่วยได้ถ้าเขามีเครื่องมือนะ แล้วก็ไฟส่องอะไรประมาณเนี้ย เออ โรงพยาบาลชัวร์สุดนะคะ อย่าทิ้งไว้นานนะเพื่อน ก้างปลาติดคอไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะ ถ้าผ่านไปสองวันสามวันแล้วมันไม่ออกนะคะ แนะนำว่าไปโรงพยาบาลนะคะ ให้เขาเอาออกให้นะคะ เป็นทางที่ดีที่สุด อย่าเอามือไปล้วงสิ่งสกปรก ถ้าจะทำล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ล้วงหรือว่าแปรงฟัน แล้วก็เอาแปรงสีฟันนะคะ พยายามช้อนเข้าไปนิดนึงนะคะ แต่ระวังแปรงสีฟันหล่นไปที่คอนะคะ ระวังนะคะ จับให้มันๆ แล้วก็ลงล้วงดูให้มันอ้วกให้มันออกมาอะไรประมาณนั้นแหละ อืม โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ยาวนิดนึงนะคะ ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะเอาหลักฐานให้ดูนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาใบ ของโรงพยาบาลเอกชัยแปะไว้ให้ดูด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่ ไม่ดราม่าเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าอันนี้เบิกได้ เป็นประกันอุบัติเหตุนะคะ ไม่ดราม่าเรื่องราคานะคะ อันนี้นุชทำคลิปเพื่อมาบอกให้รู้ว่าก้างปลาติดคอนะคะ มันเป็นอุบัติเหตุแล้วสามารถใช้ประกันอุบัติเหตุได้นะคะ อย่าดราม่าเรื่องราคาหรืออะไรก็ตามนะคะ โอเคแล้วคือนุชไม่ได้ค่าอะไรทั้งนั้นในการทำคลิปนี้แค่อยากจะมาบอกให้ทุกคนรู้แค่นั้นเองนะคะ โอเค บ๊ายบาย